สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งครับผม คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูรถบ้านสาราชนะครับผมโอ้ยรถใหม่ครับ ไม่มีที่ติเลยครับท่านผู้ชม ใส่แป้งมาด้วยกันครับ ตีว่าได้ดอกพี่น้องรถใหม่นะครับเพิ่นใส่บังฝุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบังฝุ่นนะครับ บังฝุ่นใหม่นะครับโอ้หัวขาวงามเถอะวะ อยากแล้วผมอยากอีกแล้วว่าแต่เห็น นุ่นก็ใช่นะครับนุ่น อันนั้นกับแมน นะครับ ใส่บังหันดินี่ ฮะ บังฝุ่นใส่บังหันดิไอ้นะ
ใส่ว่าหันเด้
อ่าคือเขียนงามเลยวะ
ว่าถ่ายไปเลย ถ่ายก็มี
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งหัวไปก่อน
คนถ่าย
เอาเป็นใส่เอาบังหันดินะ
แต่ว่าหัน
ว่าคือเกียดดีเลยวะ วัดตัดเอาแล้วนำเลยเดี๋ยว นี่ครับนี่ตัวเป็นอ่า ตัวล้อหน้านะครับซุ้มล้อหน้า นี่จะเป็น โอ้แผ่นเก่าอันนี้แผ่นเก่ามันบ่ครับนี่ คือแผ่นใหม่นี่ อ๋อแผ่นเก่าคุณถอดออกแล้ว แผ่นเก่า ให้ผมซะ <laughs> อ่าแผ่นเก่าก็ยังอยู่เด้อ รถใหม่นะครับท่านผู้ชมดูสีนะครับ นู่นนะ สียังใหม่ๆเลยนะครับทั้งหัวทั้งหางเลย ดู ใต้หมวกครับ เอามาแล้วเพิ่งก็จัดบังฝุ่นเลยเด้อพี่น้องโอ้ อันนี้นี่กันน้ำเพียงนี่นี่มันนี่ขาดเนี่ยตัวนี้เหล็ก เหล็กมันเป็นเหลี่ยมนะครับ นานๆไปดูละแต่เดี๋ยวนี้ก็บ่เป็นหยังดอก ยังใหม่ๆเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับมามาเขาเจ้าอยู่ทางหลังมาฟังเพิ่นเว้ากันทางหลังครับอันนี้คือหยังไง อันนี้คือดีเถอะวะ
เกี่ยวอะไรอีผมไม่เลยจะต้องขึ้นความแสง
ใส่ผู้ออกแบบอ่ะนี่แต่ผู้ออกแบบอ่ะ
นี่ครับผมออกแบบกำลังกำลังออกแบบไฟสะท้อนแสงอีกครับ
เอ้
จัดเต็มจัดเต็มครับเอาสะท้อนแสงชั้นเล็กตรงนี้ครับยาวนี้ครับสแตนเลสยาวเลยครับ
ย เอ้ยเป็นหางบักบักเหลี่ยมเหลี่ยมมันได้
นะครับรถใต้บอกว่าชิดซ้ายเลยครับเพราะอะไรดิ
บื้ อ
รถใต้วิ่งไม่ออก
<laughs> อ๋อเขาว่าขับซ่าเลี้ยงหมู
อ่ะ
เออ
เอาผัวดิ
ครับขวานี่เลี้ยงฉลาม
โอ้เรียงเรียงทั้งหลวง
<laughs> คันขับพอดีเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเออ
อ๋อ มีเหตุผลมีเหตุผล
เดี๋ยว <laughs> ขับช้าเลี้ยงหมูขับเร็วเลี้ยงหลาม เลี้ยงหลาม <laughs>
คนมันบ่หนักบ่หนามันบางพอดีเลยใส่ไป
เอาเสือบาทครับเนี่ย
สองพันเจ็ด
สองพันเจ็ด
ขั้นเลย
เบิดคันเลย
เมียน
ว้าย
นี่ยังไม่ยังไม่สองพันเจ็ดนี่เราอีกสองกลมกำกลมมาสามแล้วเป็นเป็นหกร้อย
ค่าสร้างยิง
โอ้
รวมอีก
ค่าค่าสร้างอีกเราสอง
คาทาง
อ่าก็จะเป็นอีกสามเป็นสามนะครับอ่า
กลม ยังยังถือก็ปากช่องกันเนี่ย
ปากช่องเจ็ดพันนะครับ
เอาอันซื้อเลยครับ
เสืออยู่อันปั๊มวิขาตรงขางกับปั๊มวิที่ตรงไอ้แกงตลาดแคบไหม เป็นตลาดแคบไปขางร้านต้มไก่ดาวเทียม
โอ้ยมันยังเหลี่ยมสะท้อนแสงดีนะคือแบบเอฟเฟกต์เขาเขามานะ
เดี๋ยวปิด
นี่ช่างมาออกออกแบบมาจากอินโดนะครับแต่ช่างมาจากอินโดเลยนะ
โอ้ใส่ใส่หมวกวิศวะ
วิศวะมาจากอินโดเลย
กางเกงบ่ผ่านวะ มองตลาดแค่ปั๊มพีที่มองไหนวะ
เอาตรงขันร้านอยู่เทิร์นมองร้านต้มไก่นี่บ่เคยจอดกินต้มไก่บ่
โอ้ยบักกล้าบักโชคไก่ตีไหม ไก่ตัวนี้กลางทงมันออกเห็นบ่เลยมันวัดมาปั๊มตัวท่อนบ่ ว่าพอผู้คนจะฮอดตลาดแค่อยู่ท่อนใส่มันกำลังกินข้าวหลายนี่ลูกไก่ตีนี่นั่นไดนาโมนั่นน่ะบางพูดนั่นน่ะ แอร์อยู่น่ะ
ร้านปั๊มพีที่ปั๊มใหญ่ๆก่อนฮอดโค้งร้านต้มไก่เด้
อ่า
บ่บ่แม่นเรื่องปั๊มพิธีมาปั๊มปั๊มพิธีมาก็มาเข้าโค้งแล้วก็
อะไร เราซื้อ เราซื้ออยู่หมองอยู่ท่อนร้านต้มไก่นั่นล่ะ
มองร้านต้มไก่นั่นล่ะ
เห็นว่ามันสิมีร้านไฟร้านหยังมีต้มไก่หลายเขาขอหลายนั่นน่ะ
มันสิมีร้านไฟร้านนั้นขายบางคุณนั่น
อันถ้า
เอามันมันมาเปิดใหม่เดี๋ยวผมคือบ่เห็นไง
โอ้ยตำรวจแล้ว
เปิดโอ้ยเปิดไปปีสองปีแล้ว
หาตัวตัวไปทางมันวัดนั่นวะ
ก็ผมบ่สงสังเกตเลย
ปั๊มตัวนี้ปั๊บมาเลยไปปุ๊บเป็นทีมรถลักสิบแปดที่มันไปจอดปั๊มพิธีอะไรนั่นปั๊บ
เออไปไม่ที่ไง
ก็เลยไปที่โค้งใส่ว้าวข้ามพันนั่นร้านใส่มือเลยมันร้านเขาจิก
โอ้
นั่นโอ้เลยเห็นไหม
โอเคแล้วข้างร้านต้มไก่
ภาพมันอยู่ในสมองนี่ถามถามอ่าแผนที่มันอยู่ในสมองนี่บอกให้ชัดเจน
โอเคแล้วโอเคแล้วโอเคแล้ว ถือถือกว่าปากซองเดี๋ยวครับ
พูดถึงได้ไปขายแพงอยู่มันเขาไปรักเสื่องน้ำเลย
แม่นอยู่คันคันคันขายแพงกับว่าได้ขายแล้วเนาะ
แต่อยากให้มันขึ้นพี่ ถ้าเติมพุ่มกีดขึ้นกีดขึ้นมาทางนี้เพราะมันจะกีดมาเลยอันนี้อันนี้ไม่กีดมากนะ ซึ่งแม่มันเพื่อนแม่มันใส่ของคนปุ๊บนี่เอาแหกปุ๊บมันออก
เอาใส่สำนีกับมาฐานแล้วก็งามแล้วนี่เอาเนี่ยผู้ใดเข้มให้
ทุนให้สร้างเสื่อม
โอ้เอาเห็ดอยู่บ้านมา
เออเฮ็ดอยู่บ้านมา
เอาเห็ดเห็ดห่านมาแล้ว
เฮ็ดห่านมาแล้ว
เห็ดห่านมาแล้วเอาจังมาจะติดเอา
จากตะวันมา จากตะวันมากำลังลองมา
โอ้ ห่านห่านนี่คอนไว้เอามาจากบ้าน
แม่น
มาจ้างหมอลำอยู่พี่
แม่น
สองกลม
แม่น
เรามีสว่างสว่างอะไรเสร็จเลยนะครับ
เออ โอ้สว่างเนี่ยมีความ
นี่ครับ
เราก็ใช้ใช้ไฟแบบบลูทูธนะครับไร้สาย
อัน อัน
เพื่อนตัวละ
อุ่นมาอีกแล้วอุ่น
โอ้อันนั้นมันไม่ค่าพันพันยืมไปพันหนึ่งมั้งหัน
โอ้ย
เท่าเท่าแก่ว่าถ้าอยากวิ่งรถให้ต้องมีเงินถือเป็นหมื่น
เออ
ถ้าให้ลงทุนเท่าแก่ไปลงทุนถ้าอยากเข้าท่าท่าท่านี่ต้องลงทุนไว้ก่อน อ่าเพราะงบประมาณเรามันมีน้อย ให้ไปมากแล้วคนละคนขับทิ้งรถอีก
โอ้ยน่าจะให้เขาเจ้า น่าจะให้เขาเจ้าทีมถือมาเลยเนาะ
เอาจะค้าลงกับใจเนาะ
โอ้ช่างมาเดี๋ยว
ปันค้าลงดวงใจเองเสียเองนี่เบิกเลยคือโหนี่
แม่นบ่
เออ
มันเหี้ยอยู่เด้ครับเพิ่นกันแต่
รถไปตำตุ่มบ่เข้มหักน่อง
แต่ไปอันไปลงของอยู่อัน
ครับรถผู้ใดผู้ใดครับ
อยู่สาไทยที่ไอ้บริษัทอันอิหยังอยู่สระบุรีนะเพิ่นให้ค่าเที่ยวมาพันสามค่าขึ้นสี่ร้อยเบิกไว้ที่ครับเนี่ย
อ่า
ค่าขึ้นสี่ร้อยค่าลงสิเอาเราอีกเจ็ดร้อยเนาะ
อ่า
มันเป็นแป้งฉลอมแม่นบ่
อ่า
ผมเหลือยังครับเนี่ยค่าขับเนี่ยเนี่ยครับเจ้าแก่ให้มาตัวเนี้ยเบิกเอาบ่ได้ว่าซั่นแล้วว่าเทิงเว้าเทิงให้ผมเทิงเหลือตัวเราเออคือว่าที่เขาเลยกันเอาน้ำมันนั่นเอาเอาแค่สี่ร้อยค่าลงอ่ะ ค่าพับถุงเงินฉลอมมันเขาเขาบ่ได้บ่เอาเออนั่นแหละเจ็ดร้อยวะ
แล้ว
ได้ได้ค่าขับพันสามวะ
ยังว่าไปใส่แป้งบนท้องเขาแบบใส่เลย
โอ้นั่นดอกโหดไล่กับลุงน้องพ้นนั่นน่ะ
ใส่ทานโทษกัน
เขาเขาแค่นี้ให้จ้างเขาขึ้นเอาเดี๋ยวตอนนี้
เอาไก่เข้าไปเลย แต่ว่าเห็นไปยูซีขั้นเนี่ยมัน
มามามาเขาเลี้ยงบางฝุ่นต่อครับท่านผู้ชมมาดูบางฝุ่น
เอาเจ้าเขาใจครับ
<laughs> ไปวิจารณ์เพิ่น
ใจ ใจเรื่อง
อืมงามอยู่นะ
มันงำมันงำมันออกออกมันไปไทยอยู่นี่
มันบ่ทันได้นั่นสิดอกไอ้
อ๋อมันบ่ไอ้ตัวนี้มันเลยเป็นนมๆของเสียนมั้ไฟไทยกดเขาดิเนี่ยตัวนี้ คือยังเขาใส่บางคนแม่นข้างหน้าวะอาจจะมี
อืม
พอโทรศัพท์พ่อเลย
ร่องวะ แต่แหกตัวนี้ปุ๊บ
แหกเลยเหรอเนี่ย
มันดีเออแหกปุ๊บมันดีจะมาเลย
เออ
เออล่ะเรามาบอกเรา บอกแหกตัวนี้พ่อนี่แหกกระมุมนี่
เออ
อ้ามันอ้ามากนะมันดีดมันซื่อนะ
แหกเลยไอ้แหกเลยนะ
ตั้งตรงเลย แม่นี่ตั้งตรงนะ พอจังไหนมันก็ปิวพอมันแข็งเบียดไปแล้ว
แหกแหกแหกเลยนะแหกซื้อไฟเนี่ย
อยากจะอยากที่ล่ะ
แหกเลยเอามีดมาสั่ง
เออเขาก็มีอยู่ไหม
เดี๋ยวเขาเจอมาเขาเจอมา
แหกแหกกันบ่แหกบ่งามดอกอยู่ตรงที่ละ นู่นครับคันหนึ่งครับ คันนั้นก็จัดเตรียมมือกันวางฝุ่นก็ได้ แต่ก็เจ้าเห็ดพอคำพอดีเห็ดจำนี่แหละงามเราบ่ต้องไปเฮ็ดให้มันหกเนาะเจ้าว่าวะ ผมว่าผมไปจัดอยู่เด้อน่ะแต่ว่าลิโอว่าสิเอาให้ผมเดี๋ยวสิซื้อต่อหมอลิโอนะบางฝุ่นเก่าแกน่ะ อันนี้เออซื้อซะนะ <laughs> บ่อน เลยสิบ่ไอ้ ไอ้นั่นไหม สร้าง
โอ้อาบน้ำได้ปะ อ๋อ
มาดูครับมาดู
มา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 
อาจจะมีเสียงเด็กเด็กน้อยร้องนะครับ เป็นงำงำอ่าปาดออกแขวได้ป่ะเนี่ย
เอาเลยเอาคนเลยเอาคนเลยมาถึงมา
ยิงแน่พี่ต้องปาดยากเนี่ย มีทั่วเขา นี่ครับปาด ปาดตรงนี้มันมันนี่เป็นไฟไทยนะไฟไทยมันดันเขามันเลยดันส่งกันเขา
นี่ยัง
แล้วปาดออก
แบบของเราเห็นไหม จังดีแม่น
จริงไหนเอ้ยยาย เดี๋ยวลงเลือกไหล พอดีไป เดี๋ยวยังจังเอาลงไหมบอกพอดีเอาลงตัดอีก เอาไปอีก มันกับบังไฟตัวนี้กับว่าเห็นพอดี
เดี๋ยวมันอยู่มั้ง
เออ เอาทา
พี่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 จะไปยืนกดไหลเลยเนาะคอยเตียนถ่ายรูปส่งงานเนาะอ๋อจะไปยืนสร้างสร้างค่าสร้างมาสั่น
ไอ้ยัง
ค่าสร้าง
โอ้ยอยากเกากว้าง ส่งงานครับส่งงาน ส่งงานแล้วครับบัดนี้เบิกเงินเท่าแก่เดียวแหละ
โอ้ยนี่เขาสั่งมาแล้ว
เบิกเบิกเงินเท่าแก่ค่าสร้างเนี่ยเบี้ยเราสองกลมอ่ะ
นะ บัว
ไปยัง
อันนี้ทางนี้ไม่ต้องแหกเพราะไม่ใช่วันนี้ครับ มองโพดอันนี้อันนี้เชือกเล็กของนี่คนนี้ เล็กเล็กก็ต้องอยู่แบบอยู่มุมนึงสินะ
อืม
อันนี้เล็กมันออกมันออกมันเลยตีไม่ไทย
มาดูฝั่งนี้ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาใหม่
แต่เราก็ต้องอยู่ซ้ำนี่นะเนี่ย
เสียงกับเสียงมาเกิดเนาะ
โอ้แต่ว่าแผ่นนี้งามเลยท่านผู้ชม แผ่นนี้แผ่นเก่าเพิ่น นี่ครับ ฝุ่นตัวแม่นะครับเชื่อมห่านมาตั้งแต่บ้านมาสั่นมาฮอดพี่โอ้พี่สว่านเพิ่นเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็น อ่า สว่าน เฮ้ยเออคือดีแต่ว่า โอ้ยก็เฮ็ดได้รถเดียวเนี่ยของมันมีพร้อมเบิด เจาะนั่นเจาะนี่ได้เบิดได้ดิไป เดี๋ยวผมหาแนวเจาะคือหาแนวเจาะก่อนสิขอยังเพิ่น นี่นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับท่านผู้ชมรถใหม่เนาะ รถใหม่บ้านสาราชครับ
ขั้นเก่าไปอีกแล้ว
จัดใหม่เบิดเลย นะครับ
ยืนตั้งแถวแล้วเงี้ยที่เหลือ
โอ้คือสินิ่มนะว่าเบิ่งสี เฮ้ยอยากได้ <laughs> ฟิล์มก็เป็น อ่าคล้ายๆออก มรกตจักหน่อยนะครับเป็น ประหลอด ออก ฟิล์มประหลอดนะครับฟิล์มข่างดำ นะครับหางใหม่ครับหางใหม่ สวยงามนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมก็เห็นข้าเจ้าใส่บังฝุ่นกะผมมาบ่ทันตอนข้าเจ้าใส่นะครับมาทันตอนใส่แล้วนะครับนี่ ยังใส่ใหม่ๆเลย นะครับไปใช่ครับนะ
ไปเอาสาดกับแนวมาให้เพิ่นตัว
โอ้
ของเพิ่นใช้
<laughs> ครับผมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ